นี่ก็คือ
สำรับติ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา
สำรับ
สำรับติ่งอยู่กับพวกเราในรายการมื้อนี้ React แล้ววันนี้เราจะมา
มื้อนี้ รีแอค
React เป็นตัวพ่อวงการ vocal ของประเทศไทย
โอ้
มันต้องอย่างขนาดนี้
ใช
อยู่ดีๆเขาก็วนโคจรมาเจอกันยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน
่ ในรูปแบบของ Live session นะฮะ
เอ
Live session นะคะ
อ
ซึ่งคนที่นั่งกรี๊ดตอนดูไลฟ์นี้อาจจะเป็นเจมินาย
เพราะว่าเมนทั้งสองได้รวบรวมอยู่ในเพลงเดียวกัน
เพราะว่ามีทั้งสองได้รวบรวมอยู่ในเพลงเดียวกัน
อ่ะคุณปะ
อ่ะ
คุ้นเลย
คุ้นเลย
คุณปะ นั่นก็คือ
อ่ะ
ก็คือเป็น live session ของ Jeff Satur กับนนท
นนท
นนท
นนท์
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 แกตัวพ่อวงการ vocal สองคนมาเจอกันมันจะขนาดไหนวะ
อืม
อืม
ไปดูเหอะอย่าเสียเวลาได้ปะ
ซึ่งมันจะออกมาไงซึ่งมีสองเพลงคือเพลงซ่อนไม่หากับเพลงจำนน
อย่าเสียเวลา บ้าแล้วมึงแต่ละเพลงที่เอามา
ซึ่งเป็นเพลงล่าสุดของพวกเขาด้วยอะไร
ไปดูเหอะไปดูเพลงแรกคืออะไร
ลงคนเดียวก็ขนลุกแล้ว
จริงจะ
ซ่อนไม่หาโอเค
พอไม่หา
เริ่มที่ซ่อนไม่หาก่อน
โอ้
เฮ้ยก็ซาเตอร์ขึ้นก่อน
มันไม่ใช่แค่ live session ปะ
ถ้าเป็น live session มันอลัง
จะนั่งห้องนั่งร้องเพลงเฉยๆป่ะอันนี้มันดูอลังมาก
มันเป็นแบบ
มันแล้วแต่คนจัดเว้ยใช่เพราะพี่เคยดูอันที่แบบร้องบนตึกอะไรแบบเนี้ย
อืม
กูขนลุก
กลัว
กูขนลุกมึง
คือนุ่มๆมาก
มึงขนลุกทำไงดี
เขาหลอกเราปะ
มึงขนลุกไปถึงขาแล้วตอนนี้
ใจเย็นกันค่อยๆขึ้นแบบนี้แบบช่วงท้ายเพลงต้องแบบ
อาละวาดชัวร์
ตอบเต้น
อือหือ
โอ้
คือเอาจริงปะหลับตาฟังยังได้เลยอะ
เสียงยูนิค
โอ้ยเมื่อกี้
ยังไงอะ
เขาซ่อนกับดักไว้
ซ่อนไม่หาหมายถึงเสียง อย่าหา
อย่าหาทำ
ยกแขนเมื่อกี้
มันมาแล้วมันจะมาแล้วเธอ
จะ ไปจะจบเมื่อไร คำถามข้างในใจจะสอนแล้วให้ฉันนะจะกลับคืนมามันเป็นแค่ภาพลวงตาที่ติดในวงเวลาเธอจะไป ตัวฉันก็เข้าใจ
โอ้
จะอยู่ให้ไหว เธอไม่ต้องสนใจไม่ว่าได้ยิน อะไรให้เธอเดินไปไม่ว่าจะเดินเท่าไรมันไม่ใช่เสียงของน้ำตา ทำไมต้องบอกหรอกว่าเธอจะลา
โอ้ย
ไม่ต้องมาบอกหรอกว่ามีน้ำตา ฉันยังนับในใจไปซ่อนไว้ ไกลและไม่ต้องกลับมา ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลา ไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะ
ลืมตามาเห็นความหล่อกูตาย
Won't find you ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ขอให้เธอมีชีวิตที่
มึงเขาร้องเหมือนตื่นมาพูดว่าอรุณสวัสดิ์อะ
ชิล
ชิลเกินอะ
เขาทำหน้ายากไปนะ
ขอให้ไม่เจอ ฉันจะซ่อนความเสียใจ ด้วยคำว่าไม่เป็น
มึงคีย์เดียวกัน
ซ่อนเธอให้ลึกเข้าไป ไม่ว่าจะต้องร้องไห้แค่ไหนจะไม่ตาม
โอ้
ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไร
มึงขนลุก ไม่รู้
ไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลา ไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา
อยากจะร้อง เพลงแบบนี้จะร้องไห้ ผ่านหมดแล้ว
ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหา
โอ้
ส่วนฉันจะ
บ้าไปแล้ว
ทุกความสุขที่ผ่าน
วงการเพลงประเทศไทย บ้าไปแล้ว
ลืมตาขอให้ไม่เจอ
โอ้ย พระเจ้าพระคุณลุนช่อง
จังหวะเมื่อกี้
ต่อเลย
เลยใช่ไหม
ต่อเลย เพลงต่อไป
เบา
โอเค
น้ำตา
แป๊บนึงน้ำตา
มึงกูจะร้องไห้
จริง
ไปเพลงต่อไปเลยนะฮะ
จำนนค่ะ
อุ้ยเซตแบบ
นานเท่าไรก็จำไม่ได้นักที่ฉันจำเป็นต้องอยู่อย่างคนที่แอบ
ทุกคนแบบจำนนคือครั้งแรกที่พี่ฟังแบบเต็มเพลงนะ ที่ไม่เคยฟังจำนนเต็มเพลง
คนที่คอยได้แต่น้อยใจถึงฉันจะทำอะไรทุกอย่างไปมากสักแค่ไหนไม่มีสักครั้งที่คล้ายว่าเธอนั้นจะวางไว้ คนไม่รักคือไม่รักก็ต้องเข้าใจ คนคนนั้นไม่ใช่ฉันจะให้ทำไงถึงฉันไม่ได้ต้อง
โอ้โห
แต่ยังไง
บ้าแล้ว
คงจะต้องลา
มึงกูขนลุกอีกแล้ว
อกหักก็
เธอนั้นให้คำตอบมาทางสายตา
โหสายตาเจ็บ
ก็คงต้องยอมจำนนกับคนไม่มีใจ
ลูกตาก็ลงเลย
ยอมจำลาแม้ว่ารักสักเท่าไหร่
มึงเหมือนเขาตื่นมากิน breakfast เฉยๆอะ เขาร้องเพลงยากจริงเหรอมึง
ว่าฉันรักแค่ไหนแค่เธอไม่ได้รักแค่นั้นยอมจำใจให้คำว่าลาก่อนใจจำยอมรับว่าเธอนั้นต้องไป
ดูดิ
กับความจริงว่าฉันมันไม่ใช่ แค่ต้องจำเอาไว้
มึงเขาพยายามทำดนตรีให้มันดูแบบไม่เศร้ามากแต่กูจะร้องไห้
มันเศร้า
คิดถึงเท่าไรคิดถึงเท่าไรมันก็ไม่เคยถึงไม่รู้ฉันเป็นคนที่เท่าไรที่เธอจะนึกถึง
โอ้เจ็บอกหักวะลูก เขาเรียกเรียนดนตรี
ต่อให้สายตาของฉันมันบอกว่ารักเท่าไร
ใช่
มันไม่ใช่
เธอก็มองกลับมาอย่างคนทั่วไป
เพราะว่าเพลงมันดูสนุกหมายถึงว่าดนตรีมันดู มีจังหวะมากขึ้นอะ
พยายา มคำที่ไม่มีความหมายจำได้ไหมที่จริงมันเธอไม่เคยขอ
ลูกคอนนทนนท์ไง
ฉันเพิ่งเข้าใจเพิ่งเข้าใจในคำว่าดีไม่พอทำดีให้ตายไม่มีความหมายทำไมฉันทำให้เขา รอ ถึงฉันไม่ได้ต้องการจะไปแต่ยังไงก็คงจะต้องลา เมื่อเธอนั้นให้คำตอบมาทางสายตา ก็คงต้องยอมจำนนกับคนไม่มีใจ ยอมจำลาแม้ว่ารักสักเท่าไร ไม่จำเป็นว่าฉันรักแค่ไหน
มึงยืมสันกรามมาตัดกระดาษหน่อยดิ
แค่เธอ
คม
อย่าทำแบบนั้น
ไม่ได้รักก็แค่นั้นยอมจำใจ
มึงมันคมมาก กูพยายามไม่ร้องไห้อยู่
ให้คำว่าลาก่อนใจจำยอมรับว่าเธอนั้นต้องไป กับความจริงว่าฉันไม่ใช่ แค่ต้องจำเอาไว้จะไม่รักกัน
เขาแข่งกันร้องเสียงสูงแล้วมึง
เขาชิวเลยขนาด้นั้น
โอ โอ้ย โอ้ โอ้ย เสียงไปถึงดาวเสาร์แล้วพวกมึง มึงมันเกินไปอ่ะ
ยอมจำน
โอ้โห
ว้ายฉันกลัวอะไรแบบนี้
ยอมจำน
เมื่อกี้บ้ามากสายตาที่ผ่านแว่นอ่ะมึง
ยอมจำนนกับคนไม่มีใจ ยอมจำลาแม้ว่ารักสักเท่าไหร่ ไม่จำเป็นว่าฉันรักแค่ไหน แค่ไม่ได้รักก็แค่นั้นยอมจำใจแต่คำว่าลา
เป็นอกหักที่แกล้งๆอกหักกับมึง ดนตรีอ่ะ
ไม่ได้เจ็บขนาดนั้น
เออดนตรีมันดูไม่เจ็บขนาดนั้นแต่เจ็บ
เธอนั้นต้อง
เจ็บอยู่ตอนเนี้ย
แต่ความจริงว่าฉันมันไม่ใช่ แค่ต้องจำเอาไว้ทำให้รักกัน
อย่าร้องไห้
อีฉี
ขนลุกเนี่ย หล่อมากเลยอะ
เอาหนูอ่ะ
โอ้
โอ้ย จะเป็นลม จำนนและซ่อนไม่หา
อ่า
ไม่เอางี้กูไม่รู้จะรีวิว react รีอะไรเลยทุกคนเห็นไปแล้ว reaction แบบ
หายใจไม่ทั่วท้องเลย
จริง
มึงขนาดเขาทำดนตรีออกมาใหม่แล้วอะ
มันดีมากเลยอ่ะ
กูยังเศร้าเลย
คือความจำนนของนนทนนท์อะด้วยความที่แบบว่าฟังเพลงเต็มมาแล้วใช่ปะจะมีความแบบเศร้าเว้ยว่าแบบว่าฉันต้องย่อมจำนนจริงๆหรอวะแต่อันเนี้ยเป็น
อืม ใช อ่า
feel แบบว่า
ยอมจำนน
เอาดิก็ยอม
เออแบบ
ยอมแบบยอมจำนน
ยอมแล้วไง
เต็มใจยอมแล้ว
ยอมแล้วไงเออเต็มใจว่าฉันยอมแล้วว่าเขาไม่ใช่อ่ะ
ยอมแล้วไงเออ
อืม
เออแบบ ไม่สิไม่ใช่เขาไม่ใช่ฉันน่ะไม่ใช่อะไรประมาณเนี้ย่
ว่าฉันไม่ใช
อืม
จิแบบก็ยอมขนาดนี้แล้วอะ
ใช่
อืม
เหลือแค่ถามว่าเอาอะไรอีก
ใช่
อย่างเงี้ย
จริงแต่ว่าซ่อนไม่หาคือแบบ
แล้วแบบชอบท่อนช่วงท่อนท้ายๆที่แบบว่าร้องแล้วยิ้มไปด้วยมันแบบมันเป็นอีก feel หนึ่งจากเพลง
ก็
เพลง
official อะ
มันดูปลงใจเหมือนกันนะมันดูแบบ
Official
จำนน
อืม
ปรงใจแบบ
เงี้ย
แล้วผู้ชายสองคนยืนร้อง
ก็ ก็ยอมแล้วไง
ใช่
เพลงนี้ให้กัน
ว่าแบบว่าก็
ขอโทษนะมันมี ช่วงมันมีนิดนึงที่ฉันเป็นสาววายอ่ะมันเหมือนเขาแบบเป็นแฟนเก่าที่มา
งงมาก
เจอกันนะ
ไม่แต่ว่าแบบว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวอ่ะเป็น part ของจำนวนก่อนในตอนที่เราจะพูดกันตอนนี้อ่ะเพลงจำนวน
อืม
อ่ะแต่ละคนเลยไหมล่ะพี่ตี
คือรู้สึกว่า นนทนนท์เนี่ยเขาเป็นคนทำเพลงเศร้าแล้วเศร้าดิ่งอยู่แล้ว
ใช
ใช่
แต่ว่าเจฟในเพลงเนี่ย ทำให้มันเศร้ากว่าเดิมทั้งที่
สนุก
ดนตรีอ่ะมัน rearrange ให้มัน
มันดี
ดึงมันจังหวะ
มีจังหวะขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีใช
ขึ้น
่
ถ้าตีความเพลงก็คงต่างกับอันแรกอ่ะ
ใช่
อืม
อันแรกมันดูแบบโอ้
ใช่
ฉันจำเป็นจะ
ยอย่างเงี้ย
จะขาดใจ
ต้องยอมจำนน
โอ้ ยอย่างเงี้ย
คือจะขาดใจอยู่แล้ว
แบบยอมจำนนอย่างเงี้ยเลย
ใช
แต่อันนี้มันดูเหมือน่แบบ
เออ
ก็ยอมแล้วอย่างงี้
เออ
อืม
แบบเริ่มทำใจได้ละแต่เจ็บอยู่อะไรอย่างงี้
อืม อืม
อืม
เพื่อนนายก็อกหักนี่
อืม
อืม
เป็น
แต่พี่คิดว่ามันเป็นจำนวนเวอร์ชั่นแบบว่าเล่าให้เพื่อนฟังในตอนที่กูไม่เจ็บแล้ว
อืม
ก็
คือตอนนั้นอะไรแบบนั้น
คือตอนนั้นมันก็เคยเจ็บอะไรเงี้ย
เออตอนนั้น ใช
ซึ่งมันเป็น่การจำใจคำว่าลาก่อนโดยที่มันรู้สึกว่าแบบว่าก็จำใจแล้ว
แล้วไงอ่ะ
ยังไงอะเออ
อ่า
เฮ้ยแต่เราจะเห็นความแบบยื้ออะเขาเรียกว่าอะไรวะแบบ
อ่า
ความยังอะไรอาวรณ์อะไรยังเห็นอะไรอย่างนั้น
เออ เออเออเออ
มันก็ยังมีอยู
อยู่
อื่ม
อืม
แต่รู้สึกมีความ ระดับความปรงมัน
มันสูงใช่เพราะว่าแบบว่าเราเชื่อคือแบบว่าจะแบบ
สูง
โอ้
โอ๊ย
ย แบบ
เหมือนเอาหัวใจไปนั่งบีบอย่างเงี้ย
เออแบบว่ายอมจำใจ
ไม่ได้บีบเพื่อปั๊มให้ตื่นนะบีบแบบ <laughs> ฆ่าให้ตาย
จริงเหรอ พี่อยู่ว่าไงเอาเต็มเต็ม
พี่รู้สึกว่าเสียงเจฟกับเพลงนี้ เข้าชิบหายเลยอีท่อนฮุกอะ
อืม
เพราะว่าพี่เคยฟังแค่ท่อนฮุกไง
อืมอืม
อืม
แล้วแบบว่าตอนที่นนร้องท่อนแรกจนก่อนถึงฮุกอะ
อืม
ตอนแรกกูฟังไม่ออกว่ามันเศร้าไหมวะ
อืม
เข้าใจปะฟังไปเรื่อยๆคือจำนวนมันเศร้าไหมนะคือกำลังคิดกับตัวเองเพราะว่าไม่ได้ฟังบ่อยขนาดนั้นอะด้วยความดนตรีด้วยอะไรเนี่ยมันไม่ได้ส่งให้มันเศร้าขนาดนั้นไง
อืม
แต่ถ้าแบบว่าไปฟังเนื้อดีๆก็อาจจะเศร้าแหละเมื่อกี้พอเจฟขึ้นท่อนฮุกปุ๊บโอ้เศร้าไอ้เหี้ย
อืม
คือเสียงเจฟมันมีความนุ่ม
อืม
และมีความหวานแต่มันเป็นหวานปนเศร้าอะทั้งนั้นที่ดนตรีมันแบบ มันมีจังหวะแล้วอะ
อืม
อืม
แต่มันเป็นจำนวนที่แบบว่า ก็ยังรักอยู่แหละแต่ก็ยอมก็ได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันอะไรอาวรณ์แต่มันไม่ถึงขนาดเกาะขา
อืม
อืมอืม
เอาเสียงเจฟมาอยู่กับเพลงนี้แม่งโคตรดีเลย
อืม
แม่งแบบทำให้เพลงแม่งดูแบบมีอะไรขึ้นไปอีกอะ
อืม
อืมความเป็นนนทนนท์อยู่แล้วแล้วหลังจากนั้นบวกความเป็นเจ็บเข้าไปปุ๊บมันแบบ
จริง แต่ว่าเจฟเก่งมากกูรู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงเจฟ
อืม
ท่อนที่เจฟร้องอะ
อืม
หมายถึงว่าโอเคตอนนนร้องก็เป็นเพลงนนพอเจฟมันร้องปุ๊บเอ้าเพลงเจฟ
อืม
อืม
คือมันทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ได้เจฟไม่ได้แค่ cover เพลงเนี้ย
อืม
เออ
แต่เจฟทำให้เพลงนี้กลายเป็นเพลงเจฟในท่อนที่เจฟร้องอะ
อืม
เก่งอันนี้คือใครสักคนที่จะร้อง cover เพลงของคนอื่นแล้วเป็นเพลงของตัวเองได้แปลว่าเขามีแนวการร้องอะชัดของเขาอะ
สไตล์ชัด
มันเป็นการสไตล์การร้องที่ชัดมาก
อืม ใช่เพราะว่าหลายๆนักร้องอาจจะแบบซ่อน
ซ่อนตัวเองไว้ไหน
ซ่อนอะไร ไว้ในเพลงอืมแล้วมัน่จะหลุดความเป็นตัวเขาอะออกไปยาก
ใช
ใช่
ใช่เวลาคนไป cover อะ
สมมติเราร้องเพลงตาม
อืม
เพลงแบบว่าอะไรเงี้ยเราก็จะร้องให้เหมือนกับที่นักร้องร้องไว้
ใช่ ใช่
อ๋อใช่
ในต้นฉบับ
เพราะว่าเรารู้สึกว่าโอเคเราก็ร้องตามเขาไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านักร้องที่เขามาร้องเพลงคนอื่นอ่ะเขาจะ
cover
อืม
ใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปมันจะเลยกลายเป็นว่าร้องเพลงคนอื่นที่เหมือนเพลงตัวเอง
อืม อืมคือเป็นการฟังเมโลดี้อย่างเดียวแล้วก็แบบ
ใช่
ร้องไปตามเมโลดี้
เขาจะใส่ inner ใส่อะไรของเขา
อืมอ่ะพี่ฟ้า
เจ้าพ่อ sad boy
สองคน
อยู่ด้วยกัน
ทั้งสองคน
มารวมกัน
มันแบบเหมือน attract คนฟังให้แบบ
จริง
เศร้า
กินความ
ขยี้
เลย
เศร้าเข้าไป
ขยี้อย่างนี้เหรอ
เออเพราะแบบคือทั้งสองคนอ่ะไม่ได้มีแค่เพลงเศร้าก็จริงแ
น้ำกรอกปาก ความเศร้า
อืม
ต่ว่าหมายถึงว่าที่ผ่านมาเพลงที่เราจำได้อะในของเขา
อืม
มันคือเพลงเศร้า
ทั้งสองคนมันคือเพลงเศร้าทั้งนั้นไม่ว่าแบบของนนท์แบบพิงอย่างเงี้ยมึงไม่เศร้ายังไงอ่ะเออแบบแต่ละเพลงคือแบบ
มันคือเพลงเศร้า อืม ก็ดูเป็นเพลงรักที่สุดของนนท์แล้วนะ
อ่า
ธนูร้องไห้แล้ว
โต๊ะริมมันก็ไม่ได้เศร้าขนาดนั้นหมายถึงภาพจำอะของที่จำถนนได้คือ
อืม
เพลงเศร้าที่มึงเล่น
อืม ฝืนตัวเองไม่เป็น
เออฟื้นตัวเองไม่เป็นเงี้ยกับ
ไม่ได้อืม อืม
ซาเดอร์
อืม
คุณเจี๊ยบ
ใช่
ที่ก็เป็น พ่อ sad boy sad boy เอามารวมกันแบบบวกความเศร้าความซึมความ
ความเป็น ซาเตอร์อ่ะเออ
อกหักรวมกันปั้นเป็นก้อนกลมที่แบบว่าเป็นมวลที่คนฟังพร้อมจะกลืนมันลงไป
จริง อ่า
<laughs> คือมันเศร้าแต่มันดีอ่ะ
อืม
เออเราพร้อมที่จะดิ่งไปกับเสียงของเขาอ่ะแล้วแบบ
แล้วบอกนี่จะดิ่ง
<laughs> เออเสียงมันดึงเราจริงนะเว้ยมันดึงเราจริงคือ
เออ เออมันดึงเว้ย
แปลว่าเขาเก่งไงเขาทำให้คนฟังอิน
อืม
อือฮึ
ถึงแม้ว่าเราไม่ได้อกหักเรามีความสุขมากตอนเนี้ย
ผมนะฮะจำนนคือด้วยความที่ Official มันแบบว่าเออมันเศร้าจริงอะเศร้าแบบจำนนแบบจำใจจำลาจำอะไรต่างๆนานาของแบบความนนทนนท์อะแบบอันนั้นจะรู้สึกว่าไม่มีความยื้อสักเท่าไหร่ในความรู้สึกอะไรประมาณเนี้ยแต่อันเนี้ยจะดูมีความแบบ
อืม
แอบยื้อนิดนึงตอนช่วง
อืมแอบ
อืม
แรก
ยื้อ
แต่อันนี้คือแบบฟังแล้วจะรู้สึกว่าแบบก็ยอมรับได้เพราะแบบว่าเธอตัดสินใจแล้วว่าเธอจะไม่เอาว่านั่งปาร์ตี้กับเพื่อน
อื ม
hang out กันสองคนแล้วก็เล่ากันให้ฟังเล่าสู่กันฟังอ่ะ feel นั้น
ปลอบใจกัน
ใช่อ่ะเป็นเอาไปซ่อนไม่หาฮะ
อ่า ซ่อนไม่หา
ขอพูดก่อนเลย
ได้
อืม
คือ นนทนนท์ร้องเพลงซ่อนไม่หามึงกูไม่ได้คาดคิดคาดฝันมาก่อนว่ากูจะได้ยิน
อ่า
จากเขา คือนนทนนท์มีสไตล์การร้องที่เป็นเอกลักษณ์มากๆแล้วเขาร้องซ่อนไม่หาได้เป็นนนทนนท์สุดๆ
อืม ใช
ใช่ใช่
มึง่ คือซ่อนไม่หาฟังบ่อยมากแล้วนนทนนท์ร้องปุ๊บกูแบบ ซ่อนไม่หาที่กูเคยฟังเหรอวะ ไม่เหมือนเลย ลูกเล่นหรือแบบ อะไรที่เขาใส่ไปในเพลงอะแม่งเข้ามากเว้ย
ใช่ แล้วเป็นตัวเขามากอ่ะ
อืม
โคตรนนทนนท์เลย
อืม
คือจะพูดยังไงอะคือเป็นซ่อนไม่หาของนนทนนท์สุดๆแต่เวลาที่เจฟร้องอะ
เออ
ก็ยังเป็นซ่อนไม่หาเวอร์ชันที่เราฟังมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
มันเข้ากันมากเลยอะ
มันเข้ากันมากอีท่อนนั้น
แต่ฉันอึ้งตรงที่มันมีท่อนที่เขาร้องคีย์เดียวกันไปเลยกูแบบ
จริงอีตอนนั้น
ต้องให้ประสาน
มึง
จริง
นนทนนท์กับเจฟซาเตอร์ร้องคีย์เดียวกัน
แบบโอ้ร้อง
มึงแล้วท่อนนั้นก็แล้วคนที่แล้วคีย์นั้นคือคีย์แบบ ประมาณเนี้ยแล้วนนท์กับเจฟอย่างเงี้ยแล้วมันไม่แสบหูอะแต่มันแบบโอ้พอปะเงี้ย
เออ ใช
ซึ่งเขาควรทำห่น้ายากมากกว่านี้นะเพราะมันร้องยาก
เออเขาดูแบบ
เขาร้องง่ายเหมือนเขาละเมออยู่อะ
อืม
มึงมันง่ายมากแต่กูร้องเหมือนจะตายอะ
ฝากเจฟกับนนท์นะฮะช่วยทำหน้ายากเวลาร้องที่มันท่อนยากๆด้วย
อย่าชิลมาก
เออ
เออ
มันเจ็บ
อ่ะต่อไปพี่ฟ้าเป็นไง
ไปค่ะ
คือพี่ก็คิดเหมือนวิวนั่นแหละเสียงของนนทนนท์ของมันจะมีอีท่อนนั้น
อีท่อนนั้น
ทุกคนน่าจะ
เออ
โคตรนน
ต้องย้อนไปดู react ที่แบบ
โคตรนนเลย
ออกมาสั้นๆอ่ะซึ่งมันเป็นจังหวะที่เขาเก็บสลับเสียงยังไงวะมันเป็นครึ่งเสียงที่แบบเฮ้ย
ลงแล้วก็ตืดลงมาเลยอะ
แต่มันไม่ได้ขัด mood เว้ยมันคือมันเป็นการเปลี่ยนคีย์ข้ามห้องที่ชวบ
เหมือนไม่มีห้องมาก่อน
แล้วมันเพราะอ่ะ
มันไม่มีห้อง
แล้วมันเพราะอ่ะ
ไม่เหมือนแม่งทุบผนังห้องแบบวิสลงไปเลยอะ
เหมือนไม่มีห้องนั้นมาก่อนคือเปลี่ยนโดยใช้ลมเดียวกันอะ
ลมเดียวกัน
แบบพ่อ
แกมันคือเทคนิคที่ยากมาก
แต่หลบไปเลยนึกออกปะเออ
พ่อเกินไปมาก
ๆไม่ นนทนนท์ร้องเพลงซ่อนไม่หาคือหาไม่เจอเลยมึง
จริง
อีตรงนั้นคือทำยังไง
คือซ่อนไม่หาคือนนทนนท์ซ่อนความเป็นตัวเองเอาไว้ในเพลงแล้วเราอย่าไปหา
อืม
ปล่อยมันไปปล่อยเทคนิคนั้นไปไม่ต้องไป
เนี่ยไปหาทำ อืม
โอ้มันยากอ่ะมันยากอ่ะ
หาหรอกว่าเทคนิคนั้นมันคืออะไร
อืม
แค่ฟังยังรู้เลยว่ายากไม่ต้องฝึกมึง
เออ
ธน แกมันเลิศว่ะ
คือฉันอะฟังซ่อนไม่หาเวอร์ชัน X กันแบบนี้ใช่ไหม แล้วฉันรู้สึกว่าเราจะเห็นโทนที่เราไม่เห็นจากนนทนนท์ในเพลง
อืมอืมอืม
ใช่ใช่
ของเขา
ใช่
อืม
มันก็คือเสียงนนในอีกแบบหนึ่งที่เรา ไม่ค่อยได้ฟังแบบ
ไม่ค่อยใช่
ไม่ค่อยได้
นี้
ไม่ค่อยได้ฟัง
ฟัง อือฮึ
ซึ่งปกติจริง ๆ แล้วซ่อนไม่หา มันจะสามารถแบบวุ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 บหมายถึงว่าแบบ
ใช่มันจะมีความแบบ
พ่นไฟกว่านี้ก็ได้แต่ว่าอันนี้คือความพอดีที่เขาแบบคิด
พ่นไฟ
เออแต่รู้สึก
มาแล้ว
อืม
เหมือนกันว่าปกติเวลามาร้อง feat กันน่ะ
live session หรือ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
มันจะต้องมีความแบบสู้กัน
อ้าว
เมื่อมันต้องมีความปล่อยของมันต้องแบบสู้กันแต่ว่าอันเนี้ยเป็นการปล่อยของที่ไปด้วยกันสุด
เออ ฟังสบาย
มันสบายอ่ะ
ๆแบบว่ามาช่วยกันร้องอ่ะไม่ได้มาแข่ง
morning <laughs> เออ
ใช่ใช
กันร้องอะไรอย่างเงี้
จริง
่
ย
ซึ่งรู้สึกว่าซ่อนไม่หาเวอร์ชันเนี้ยจะดูเศร้ากว่าเวอร์ชันแรก
ใช่
คือเวอร์ชันแรกมันจะดูแบบแอบประชด
อืม
เท่าที่รู้สึกนะก็รู้สึกว่าเป็นแบบ
อืม ใช่ใช่มีความประชดประชัน
ประชดประชัน
ไม่ต้องมาบอกหรอกว่าเธอจะลาแต่อันเนี้ยไม่ใช่
ว่าเธอจะลา
มันเป็นแบบ
ใช่
คือแบบ
ไม่ต้องมาบอกหรอกว่าจะลา
เออออก
มีความแบบ
แอบหน่อยอืมนิดนึง
ทำหน่อย
แอบนอยแต่อันนั้นประชด
หน่อยอ่ะคุณนะ
เออ
เลย
เงี้ยเลย
feel นั้น
อืม
คือถ้าสมมติว่าเวแรกคือมึง <coughs> อีแฟนเก่าอย่างเงี้ย
เออ
เออฟังอันนั้นแต่ถ้าอันนี้คือแบบเออแฟนเก่าแฟนเก่า
ปกติอะเพลงซ่อนไม่หาจะมี key message ของมันอยู่แล้วในความแบบว่าเออจะมีการซ่อนคำอะไรของเจฟอะไว้ว่าแบบว่าอันเนี้ยจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของ
อืม
mental ละอะไรประมาณนั้นนะคือจากที่ไปฟังมานึกออกปะแล้วคือแบบว่าเพลงเนี้ยยิ่งทำให้ดำดิ่งลึกไปกว่าเดิมอีก
อืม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 
อืม
รู้สึกแบบคือด้วยความที่ทั้งสองคนอะเป็นนักร้องที่แบบร้องแล้วสื่อสารดี
อืม
แล้วมันสื่อสารแบบมัน touch อะมัน touch ไปหมดว่าแบบซ่อนฉันไม่เถอะอะไรประมาณนี้แล้วไม่ต้องมาหาฉัน
คือเมื่อแต่ว่าใน react พี่อะซ่อนไม่หากูหลับตาไปค่อนเพลงเลยเพราะว่าอยากฟังแค่เสียงเพราะว่ามันแยกออกอยู่แล้วไงเสียงเจฟกับเสียงนนท์อะ
อืม ว่าไข่ว่าไข่อืม
เออพี่ก็เลยหลับตาฟังเพราะว่ามันไม่ได้มี MV ให้ดูเนาะมันมีแค่หน้าหล่อๆให้ดูก็เลยหลับตาเพราะว่าไม่อยากจะรู้สึกล็อกแรกกับความหล่อ
อืม
เพราะว่า <laughs> เราอยากจะฟังจริงๆแล้วมันกูร้องไห้
เออ
<laughs> กูร้องแบบน้ำตา
จริง
ใช่
คลออยู่ใน
น้ำตา
คือ
ตา
คลอจริง
น้ำตาคลอมาแล้วตอนสุดท้ายยิ่งตอนสุดท้ายที่เป็นลายประสานอะโอ้
อืม
โอ้แบบโอ้
โห
my gosh
น้ำตามันจะไหลอยู่แล้วมึง
มาแล้วน้ำตา
แต่ก็เป็นมิติใหม่ของสองเพลงนี้
เออจริง
เออเป็นซีดปากแบบโอ้นี่ยำเส้นเสียง
จริง หลายๆอย่าง
<laughs> แต่อย่างที่ปีบอกว่าเป็นโทนที่ธนนท์ไม่ค่อยได้ใช้ในเพลงตัว
ไม่หลับตา มันเป็นโทน
อืม
เองอ่ะ
ที่ธนนไม่ใช้จริงๆอ่ะ
เพราะว่าปกติแล้วธนนท์จะร้องคีย์ที่ต่ำกว่านี้อีกนิดนึง
อืม
หรือถ้าสูง
อืม
หรือไม่ก็หลบ
มันก็จะเป็นสูงอีกหลบอีกแบบ
สูงอีกแบบนึง
สูงอีก
อืม
นึง
นิดนึงที่หลบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่อันนี้มันเป็นแบบอย่างเงี้ยเอาปีดขึ้นมาจากที่เขาเคยใช้อ่ะ
อืม ถ้าจะฟังธนนท์ร้องอีกรอบหนึ่งไม่เหมือนแล้วนะไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะว่าธนนท์จะมีความ unique ของตัวเองคือทุกครั้งที่ร้องเพลงจะไม่เหมือนกันเลยจะมีความพัฒนาของคีย์ของตัวความธนนท์เอง
ความ unique
ไปทุกอย่าง
เขาดีไซน์แต่ละการร้องแต่ละครั้งไม่เหมือนกัน
แต่ละโชว์ไม่เหมือน่กัน
ใช
อืม
อยู่ที่ว่าตอนนั้นน่ะมีความรู้สึกเป็นแบบไหนในการที่จะถ่ายทอดออกมา
เออ
ก็นั่นแหละค่ะเป็น reaction ของสองเพลงที่เขามา featuring กันนะ
อืม
เป็นการแลกเพลงกันร้อง
อ๋อใช่
มันทำให้เราได้เห็นมุมมองแล้วก็ได้ฟังอะไรใหม่ๆก็ใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ
ไลค์ แชร์ subscribe กระดิ่
่
ง
งวันนี้พวกเราสำหรับติ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ พบกันใหม่มื้อหน้าพวกเราจะเอาอะไรมาเสิร์ฟก็ติดตามชมจ้า
หลานเลยจ้ะ
จ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย